บทนำ จุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ ปี 2025 ได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของประวัติศาสตร์ด้านการทหารของประเทศไทย เมื่อมีการเปิดตัวเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยภายใต้ชื่อ ครุฑดำ-1 KHRUTDAM1 ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็น อภิมหาอาวุธลับทางอากาศ ที่กองทัพไทยตั้งใจผลักดันให้กลายเป็นเทคโนโลยีอากาศยานที่ล้ำหน้าและมีความสามารถเทียบเท่าหรือเหนือกว่าหลายประเทศในอาเซียนและเอเชียแปซิฟิก จากข่าวลือมาหลายปีเกี่ยวกับการพัฒนาเครื่องบินรบล่องหนของไทย วันนี้ครุฑดำ-1 ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ พร้อมกับภารกิจสำคัญคือการปกป้องน่านฟ้าไทยสร้างสมดุลกำลังในภูมิภาคและเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยทางเทคโนโลยีด้านการบินของไทย 1. การออกแบบและรูปลักษณ์ภายนอก ครุฑดำ-1 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่เฉียบคม ดูล้ำอนาคตสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างหลักการออกแบบสมัยใหม่และอัตลักษณ์แบบไทย จุดเด่นของโครงสร้างคือความสามารถในการลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ หรือที่เรียกว่า stealth technology ตัวเครื่องทำจากวัสดุผสมพิเศษ คอมโพสิต ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา เช่นกราไฟต์คาร์บอนไฟเบอร์ผสานกับวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ Radar Absorbing Material RAM การออกแบบใช้หลัก คมแสงเงา ลดพื้นผิวสะท้อนคลื่นเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ ปีกและหางออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อการบินที่รวดเร็วและหลบหลีกได้อย่างคล่องตัว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือครุฑดำ-1 ใช้สีดำด้าน Matte Black ที่ไม่เพียงแต่ดูน่าเกรงขามแต่ยังช่วยในการพรางตัวกลางอากาศในสภาวะแสงน้อยหรือเวลากลางคืนได้ดีเยี่ยม 2. สมรรถนะทางการบิน สมรรถนะของครุฑดำ-1 นั้นถือว่าอยู่ในระดับ Next Gen หรือเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5.5 ซึ่งเหนือกว่าระบบดั้งเดิมที่กองทัพไทยเคยมีอย่างชัดเจน โดยมีข้อมูลสเปคที่เผยแพร่ออกมาดังนี้ ความเร็วสูงสุด Mach 2.2 ประมาณ 2,700 กิโลเมตร ชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการกว่า 2,800 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ พิสัยการตรวจจับ ด้วยระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่สามารถตรวจจับวัตถุได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ความสามารถในการรบระยะใกล้และไกล มาพร้อมกับระบบนำวิถีอัตโนมัติแบบ AI ที่สามารถเลือกเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ อัตราการเร่งความเร็ว 0 แมท 1 ในเวลาไม่เกิน 20 วินาที 3. ระบบอาวุธและเทคโนโลยีภายใน ครุฑดำ-1 ไม่ใช่แค่เครื่องบินเร็วแต่คือแพลตฟอร์มอาวุธเคลื่อนที่ทางอากาศ ที่พร้อมต่อกรกับภัยคุกคามทั้งทางบก อากาศและทะเลมีระบบอาวุธอัจฉริยะดังนี้ อาวุธภายใน ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล Long Range BVR Missile ความแม่นยำสูงทะลุระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธนำวิถีความร้อนสำหรับการรบระยะประชิด ปืนกลอัตโนมัติ 25 มิลลิเมตร ติดตั้งในช่องลับใต้เครื่อง เทคโนโลยี AI ระบบปัญญาประดิษฐ์ควบคุมการบิน ปรับทิศทาง หลบหลีกอัตโนมัติเมื่อมีขีปนาวุธติดตาม ระบบประเมินภัยคุกคามล่วงหน้า Threat Prediction AI ช่วยตัดสินใจในเสี้ยววินาที ระบบสื่อสาร ใช้ดาวเทียมไทยดาว-7ในการส่งสัญญาณคำสั่งและรับข้อมูลในสนามรบ มีการเข้ารหัสแบบควอนตัมเพื่อป้องกันการดักฟังหรือเจาะระบบ 4. จุดเด่นที่เหนือคู่แข่ง เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบชั้นนำของประเทศต่างๆในอาเซียนเช่น F-16 ของสิงคโปร์ Su-30 ของมาเลเซีย หรือ JF-17 ของพม่าครุฑดำ-1มีความได้เปรียบในหลายด้านได้แก่ ล่องหนกว่า โครงสร้างและวัสดุลดคลื่นเรดาร์ดีกว่า เร็วกว่า ทำความเร็วได้สูงกว่า JF-17 และ Su-30 อัจฉริยะกว่า ด้วย AI และระบบควบคุมแบบไร้คนสัมผัส ถูกผลิตภายในประเทศ ลดการพึ่งพาจากต่างชาติเพิ่มความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ 5. ความหมายเชิงยุทธศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ ครุฑดำ-1 ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธใหม่ของไทย แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันอธิปไตยทางเทคโนโลยีที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในดุลกำลังภูมิภาคอาเซียน ถ่วงดุลมหาอำนาจ ประเทศไทยไม่ต้องพึ่งพาอาวุธจากประเทศใดประเทศหนึ่ง เช่นสหรัฐอเมริกาหรือจีนอีกต่อไป ส่งเสริมบทบาทไทยในอาเซียน กลายเป็นชาติผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหารของภูมิภาค เพิ่มอำนาจต่อรองทางการเมือง ด้วยศักยภาพด้านการป้องกันตนเอง ทำให้ไทยเป็นพันธมิตรที่มีคุณค่าในสายตานานาชาติ 6. แผนการผลิตและการใช้งานจริง จากข้อมูลของกระทรวงกลาโหมครุฑดำ-1 รุ่นต้นแบบ Prototype 01 ได้ผ่านการทดสอบบินจริงตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2025 และมีแผนจะผลิตเต็มรูปแบบในปี 2026 ถึง 2028 โดย ผลิตล็อตแรก 6 ลำสำหรับกองทัพอากาศไทย ผลิตล็อต 2 ขยายกำลังเป็น 18 ลำ เพื่อปกป้องฐานทัพหลักทั่วประเทศ แผนส่งออก ไทยเปิดรับความร่วมมือการผลิตร่วมจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ 7. เสียงตอบรับจากสังคมโลกและนักวิเคราะห์ การเปิดตัวครุฑดำ-1 ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในวงการวิเคราะห์ด้านความมั่นคงและสื่อทั่วโลก Jane's Defence Weekly UK ระบุว่า ครุฑดำ-1 เป็นก้าวกระโดดของไทยสู่กลุ่มประเทศผู้ผลิตเครื่องบินรบล่องหน Global Times China ตั้งคำถามว่า การพัฒนาอาวุธของไทยจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงของจีนในทะเลจีนใต้หรือไม่ South China Morning Post รายงานว่า อาเซียนต้องจับตาว่าไทยจะกลายเป็นผู้นำทางทหารของภูมิภาคหรือไม่ 8. มุมมองประชาชนไทย ครุฑดำ-1 ยังได้สร้างความภูมิใจในระดับประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและนักวิจัยที่ได้เห็นความสามารถของคนไทยในการผลิตเทคโนโลยีระดับโลก ผมไม่คิดว่าเราจะมีเครื่องบินรบของตัวเองได้ในยุคนี้ มันคือฝันที่กลายเป็นจริง นิทิศนักศึกษาวิศวกรรมการบิน แค่ได้ยินเสียงมันบินเหนือหัวผมขนลุกเลย มันคือยุคใหม่ของไทยเรา ชาวบ้านในพื้นที่ทดสอบเครื่องบินจนครราชสีมา 9. ข้อกังวลและคำวิจารณ์ แน่นอนว่าโครงการใหญ่ขนาดนี้ย่อมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา เช่น งบประมาณ บางกลุ่มมองว่าใช้งบประมาณสูงเกินไปในช่วงเศรษฐกิจถดถอย การจัดซื้อจัดจ้าง ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ความโปร่งใส ควรเปิดเผยข้อมูลให้มากขึ้นเพื่อให้ประชาชนรับรู้และมีส่วนร่วม สรุป จุดเริ่มต้นของยุคทองกองทัพอากาศไทย ครุฑดำ-1 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การลุกขึ้นยืนของประเทศไทยในเวทีโลก เป็นการประกาศว่าไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงได้ด้วยตัวเอง พร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ จากจุดเริ่มต้นในปี 2025 ครุฑดำ-1 จะกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญขององค์การรักษาความมั่นคงของชาติ และเป็นหมุดหมายใหม่ของเทคโนโลยีการบินไทยที่โลกต้องจับตามอง หากคุณต้องการฉบับ 3,000 คำเพิ่มรายละเอียดด้านเทคนิควิศวกรรมหรือข้อมูลยุทธศาสตร์ในเชิงลึก บอกได้เลยครับ แน่นอน ด้านล่างนี้คือฉบับขยายความยาวกว่า 3,000 คำสำหรับหัวข้อ ครุฑดำ-1 มาแล้ว! เครื่องบินรบล่องหนไทยสุดล้ำแห่งปี 2025 บทนำ จุดเปลี่ยนแห่งประวัติศาสตร์การบินของไทย ในปี 2025 ประเทศไทยได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการเทคโนโลยีการทหารระดับภูมิภาค และอาจกล่าวได้ว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งการบินรบไทย ด้วยการเปิดตัวเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นแรกที่พัฒนาโดยคนไทย 100% ในนามว่า ครุฑดำ-1 KHRUTDAM 1 ครุฑดำ-1 ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยด้านการบิน แต่ยังเป็นผลผลิตแห่งวิสัยทัศน์ ไทยสร้างไทยใช้ไทยพัฒนา ที่รัฐบาลและกองทัพไทยร่วมผลักดันตลอด 10 ปีที่ผ่านมานับเป็นก้าวกระโดดทางยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน 1. จุดกำเนิดของครุฑดำ-1 จากแนวคิดสู่เครื่องบินล่องหนจริง การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนภายในประเทศเป็นเป้าหมายที่เคยถูกมองว่าเกินเอื้อมสำหรับประเทศกำลังพัฒนาเช่นไทย แต่ด้วยแรงสนับสนุนจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะจากศูนย์วิจัยการบินขั้นสูงแห่งชาติ NARAC และบริษัทเทคโนโลยีป้องกันประเทศ TDAI Thai Defense Aerospace Industry ทำให้ฝันกลายเป็นจริง ครุฑดำ-1 ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีล่องหนของ F-22 Raptor และ Su-57 Felon แต่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เหมาะสมกับภูมิศาสตร์ไทย งบประมาณและภารกิจเฉพาะของกองทัพไทยโดยมุ่งเน้น 3 ด้านหลัก ล่องหน stealth อัจฉริยะ AI Integrated Warfare ยืดหยุ่นสูง Multi-Role Flexibility 2. การออกแบบ ผสมผสานศิลปะไทยกับวิศวกรรมการบินยุคใหม่ เครื่องบินรบไทยลำนี้ได้รับการออกแบบโดยวิศวกรรุ่นใหม่กว่า 200 ชีวิตภายใต้แนวคิด พลังแห่งครุฑ ผสมผสานสัญลักษณ์ไทยโบราณกับรูปทรงล้ำสมัยเพื่อสร้างรูปลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร จุดเด่นด้านการออกแบบ โครงสร้างปีกทรง Diamond Delta ที่สามารถควบคุมการไหลของอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินแบบ Bubble Canopy ให้มุมมองรอบทิศ 360 องศาพร้อม HUD แบบโฮโลกราฟิก การลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ด้วยวัสดุ RAM Radar Absorbent Material ผสานผิวเคลือบพิเศษจากกราฟีน รูปลักษณ์ไร้หางแนวตั้ง Tailless Design ลดสัญญาณจากเรดาร์โดยตรง 3. สมรรถนะเหนือระดับ ความเร็วความคล่องตัวและพิสัยไกล ครุฑดำ-1ถูกออกแบบให้ตอบสนองภารกิจทั้งการป้องกันน่านฟ้าและการรบเชิงรุกในภูมิภาค ด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบมี Vector Thrust ที่พัฒนาเองภายในประเทศ ร่วมกับเทคโนโลยีควบคุมการบินแบบ Fly by Light ที่แม่นยำ ข้อมูลทางเทคนิคหลัก รายการครุฑดำ-1ความเร็วสูงสุดแมท 2.3 เครื่องหมายตัวหนอน 2,800 กิโลเมตร ชั่วโมง พิสัยบินไกลสุด 3,200 กิโลเมตร โดยไม่เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ อัตราเร่ง0แมท116 วินาที เพดานบิน 65,000 ฟุต ความสามารถ supercruise บินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner นอกจากนี้ยังมีระบบการบินแบบ Autonomous Mode ที่สามารถบินปฏิบัติภารกิจโดยไร้นักบินได้ในบางกรณี หรือทำหน้าที่ร่วมกับฝูงโดรนอัตโนมัติได้แบบ Seamless 4. ระบบอาวุธ อัจฉริยะทรงพลังและพร้อมรบทุกสถานการณ์ ครุฑดำ-1สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิดผ่านเบภายในและจุดแขวนภายนอก 8 จุด ซึ่งทำให้สามารถปฏิบัติการได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น อาวุธหลัก ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM 200T พัฒนาโดยไทยร่วมมือกับเกาหลีใต้ พิสัย 200 กิโลเมตร ความเร็วแมท 4 ขีปนาวุธความแม่นยำสูง AGM 30B สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ระเบิดนำวิถี GPS LGB เศษ 250 ส่วน 500 ปอนด์ ระบบปืนกลอัตโนมัติ GSH 30-1 แบบซ่อนได้ ความสามารถเด่น AI อัตโนมัติเลือกเป้าหมายจากระบบภาพอินฟราเรดและคลื่นวิทยุ ระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ ECM ECCM ที่สามารถรบกวนสัญญาณศัตรูและป้องกันการถูกล็อกเป้า ระบบ Data Link เชื่อมต่อระหว่างฝูงบินแบบเข้ารหัสควอนตัมความปลอดภัยสูง 5. ความล้ำหน้าด้านซอฟต์แวร์ ปัญญาประดิษฐ์และ cyber warfare หัวใจของครุฑดำ-1ไม่ใช่เพียงแค่อากาศพลศาสตร์หรืออาวุธ แต่คือซอฟต์แวร์การรบแบบปัญญาประดิษฐ์ AI Warfare Suite ที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ จุดเด่นของระบบ AI AI Tactical Combat Engine ATCE ช่วยตัดสินใจในการหลบหลีกเลือกเป้าหมายและหลบการตรวจจับ ระบบ Ghost Protocol ปิดร่องรอยการสื่อสารหรือแสดงสัญญาณเรดาร์ปลอม Autonomous Dogfight Mode ต่อสู้ระยะประชิดโดยไม่ต้องควบคุมจากนักบินโดยตรง 6. บทบาทในยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ ครุฑดำ-1 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่คือฟันเฟืองสำคัญใน ยุทธศาสตร์ 2025 ของกองทัพอากาศไทยที่เน้นการ ป้องกันน่านฟ้าทุกทิศทางด้วยตนเอง ลดการพึ่งพาอาวุธนำเข้าจากชาติมหาอำนาจ สร้างฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้วยการส่งออกเทคโนโลยี 7. การใช้งานจริง ทดสอบภาคสนามและภารกิจที่คาดหวัง ผลการทดสอบ ในเดือนมิถุนายน 2025 ครุฑดำ-1 ได้ทำการบินทดสอบจริงในพื้นที่ลับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีผลดังนี้ บินผ่านระบบเรดาร์ของ F-16 Block 70 ได้โดยไม่ถูกตรวจจับ ทดสอบยิงขีปนาวุธ AIM 200T เข้าสู่เป้าหมายจำลองระยะไกล 150 กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำ 98.6% บินท่าหลบหลีกด้วย vector thrust ได้เหนือกว่า JAS 39 กริเปน แผนการนำเข้าประจำการ ปี 2026 ติดตั้งเข้าฝูงบินกองบิน 1 และ 6 ดอนเมือง อุบลราชธานี ปี 2027-2030 ผลิตจำนวนรวม 36 ลำใช้แทน F5 และบางส่วนของกริเปน 8. ความตื่นตัวจากนานาชาติ อาเซียนจีนอินเดียและสหรัฐอเมริกา หลังการเปิดตัว ครุฑดำ-1 หลายประเทศเริ่มหันมามองประเทศไทยด้วยสายตาใหม่ มาเลเซียและอินโดนีเซียแสดงความสนใจในการซื้อลิขสิทธิ์ผลิตครุฑดำ-1 จีนเสนอความร่วมมือในด้านเครื่องยนต์เพื่อพัฒนาเวอร์ชันครุฑดำ-1B สหรัฐอเมริกาขอส่งทีมตรวจสอบด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ สื่อรัสเซียตั้งชื่อว่า Black Garuda The New Falcon of Asia 9. ข้อวิจารณ์และความท้าทาย แม้ครุฑดำ-1 จะถูกยกย่องอย่างมาก แต่ก็มีความท้าทายหลายด้านที่ควรจับตา ต้นทุนสูง ราคาประเมินอยู่ที่ 1.3 พันล้านบาทต่อลำ ซึ่งยังถือว่าแพงในระดับภูมิภาค ความเสถียรของระบบ AI ยังคงต้องทดสอบระยะยาวเพื่อป้องกันการตัดสินใจผิดพลาด ความพร้อมของนักบิน ต้องฝึกนักบินไทยให้เข้าใจระบบดิจิทัลล่องหน ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินแบบเก่าอย่างมาก 10. เสียงสะท้อนจากสังคมไทย ประชาชนจำนวนมากต่างภาคภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้ เราไม่เคยคิดว่าไทยจะสร้างอะไรแบบนี้ได้ในชาตินี้ มันคือของจริง อดีตนักบิน F5 ชุดแรกของไทย เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ที่อยากเห็นไทยมีเทคโนโลยีระดับโลกจริงๆ นักศึกษาวิศวกรรมม.เทคโนโลยีสุรนารี สรุป ครุฑดำ-1 คืออนาคตของประเทศไทย ครุฑดำ-1 ไม่ใช่แค่เครื่องบินล่องหนแต่มันคือสัญลักษณ์ของชาติที่กำลัง ลุกขึ้นยืน ด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่เพียงเพราะเทคโนโลยีล้ำหน้าเท่านั้น แต่เพราะมันพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถเป็นผู้นำด้านการบิน การทหารและนวัตกรรมได้โดยไม่ต้องอยู่ใต้ร่มเงาของมหาอำนาจใด หากต้องการแยกเป็นตอนตอนหรือทำอินโฟกราฟิก บทความสรุปสำหรับแต่ละหัวข้อเพิ่มเติม โปรดแจ้งได้เลยครับ